3-2
3-2ท่าเรือยังยอดเยี่ยมใช้คำนี้นะ
ปีนี้เกมรุกดีมากเป็นทีมที่ยิงประตูได้สูงสุดของไทยลีกนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีเลย
ท่าเรือเนี่ยในตอนนี้เขาเหมือนกับโปรแกรมมันเอื้อพอสมควรนะแต่หลังจากนี้จะเป็นทีมหนักแล้วจะต่อด้วยเกมเยือนสุโขทัยแล้วก็ต่อด้วยเกมเหย้าพบกับทางทรูแบงคอก
ใช่ใช่
โอ้แล้วก็ไปเยือนเชียงรายแล้วก็รับ BG แล้วก็เยือนชลบุรีรับบุรีรัมย์แล้วก็เยือนราชบุรีหูย
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักเลยแต่ว่าก็เป็นบทพิสูจน์นะครับ
ท่าเรือจะถึงแชมป์ได้ไหม
ก็ต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมว่ายังลุ้นได้อยู่แล้วก็ลุ้นได้ไกลด้วย
คู่อีกคู่หนึ่ง
ชิมุระหลังๆได้ลงเยอะขึ้นกลายเป็นยิมวรชิตหายไป
ถูก แล้วชาลีครับ
ข้าวสารนี่รออะไรอะข้าวสารนี่ทุกวันนี้ เดินข้าวสารแล้ว ไปต่อจากอานิเย่ไงอานิเย่ปีแล้วเดินอยู่ข้าวสารอยู่ปีนี้ชาลีครับเหมือนกันข้าวสาร
โอ้ลำพูนมาสู้ได้ดีเหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็นี่ครับ
โอ้แต่ลูกนี้
นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะ
ยิงปุ๊บ
เป็นไง
ทีมชาติจ๋าพี่มาแล้ว
เฮ้ ย
เควินบอกกูไม่สนกูถอนเดียว
และยิงโคตรมันเลยครับลูกนี้ดูเควิน
โอ้แต่ว่ายิงดียิงดี
วิ่งมาสับตีโอ้โหช่องแค่นั้น
คนภาคยังบอกเลยครับไม่เรียกเป็นทีมชาตินะครับ <laughs> ไหนบอกเจ็บไงเจ็บอะไรว่ายิงอย่างกับโรเบโตคาร์ลอส
วางเท้าโคตรดีครับ ยิงแล้วพอมันยิงมันก็มีคอนเทนต์นะเนาะมันไม่มีไม่ได้จริงๆนะ
เออ ไม่แต่เควินคืออย่างนี้หลักผมอธิบายเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วแล้วก็ยังพยายามอธิบายอยู่คือเราไม่ต้องไปฝากความหวังกับเขาหรอกถ้าเขาอยากมาเดี๋ยวเขามาเองแต่ลูกนี้ยิงดีนะครับ
ครับ ตาอัว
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 คืออย่างเคสของเควินกอภาพกับเควินนิดนึงนะ คือในเคสของเควินเนี่ยเราอย่าไปหวังกับการติดทีมชาติของเขาเลยมันเหมือนเราไปทำงานต่างประเทศแล้วเราได้กรีนการ์ดเหมือนเราไปอยู่อเมริกาแล้วเราได้กรีนการ์ดอ่ะเราก็จะทำงานใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเขาก็เป็นประมาณนั้นเหมือนกันสำหรับเควินนะ
อ่า อืมอืมอืม อ่าโอเคเข้าใจ เออ
เขาก็อยากใช้ชีวิตง่ายๆไม่ต้องมาคอยทำไปวีซ่าออกไปทำวีซ่าทีนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เขามาทำงานของเขาอ่ะ
ครับ อ่า ครับ
เราก็เข้าใจเราก็ต้องมองในมุมมองภาพนี้เขาไม่ได้อยากเป็นคนไทยเขาไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
ก็ขนาดไอ ความตั้งใจของเขากับราชบุรีอ่ะก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีความแรงกล้าที่อยากย้ายออกนะเพราะว่าชีวิตเขาอ่ะเขาอยากอยู่กรุงเทพมากกว่าก็เนี่ยนี่มันคือความตั้งใจแล้ว
อืม อยู่กรุงเทพ ใช่ อ่า
เออมันคือความตั้งใจการใช้ชีวิตว่าอยากเป็นแบบเนี้ย
ผมบอกงี้ เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะ
อืม
สมมุติว่าเขาไปเล่นทีมชาติหรือว่าเขาเจ็บไปสักระยะหนึ่งสัก6 เดือน
ครับ
ทีมจำเป็นจะต้องหาคนมาแทนถูกไหม
อืมอืม
แล้วถ้าไอ้ตัวที่มาแทนมันเล่นได้ดีหรือใกล้เคียงกัน ก็เท่ากับว่าไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้
อ่าใช่
แล้วเงินเดือนหรือว่าอนาคตของเขามันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้เหมือนกันถ้าไม่จำเป็นต้องมีชั้น
อืม
แล้วเขาต้องโดนขายหรือปล่อยตัวไปสมมุติว่าเขาต้องย้ายไปต่างจังหวัดอีกอ่ะเขาก็คงไม่โอเคเพราะอย่างเงี้ยเขาก็เลยเก็บร่างกายทุกๆอย่างไว้เพื่อท่าเรือ
มัน อืม อ่าใช่ใช่ โฟกัสอย่างเดียวอ่ะโฟกัสอยู่อย่างเดียวคือท่าเรือ
ผมพูดอย่างนี้เลยผมพูดอย่างนี้เลยอันนี้เขาเป็นมืออาชีพนะในรูปแบบที่เขาทำอ่ะเขาก็เก็บร่างกายไว้สำหรับการเล่นในท่าเรือเลยโดยที่อย่างอื่นเขาไม่สนใจอะไรเงี้ยมันก็ไปว่าเขาไม่ได้หรอกก็ไม่ต้องไปเรียกเขา
ครับ อืม อ่าถูก อืม ครับ
ไม่ต้องไปเรียกเขานะครับ
อ่ะแล้วก็เมื่อสักครู่ลูก 2-1
ต้องไปด่าคนเรียกต้องไปด่าคนเรียกอยากมาอยากใช้เควินแล้วเกินขยันเรียกเควินบอกกูลาแล้วลาจะตอบคำถามพวกมึงไงฮะ
อ่ะแล้วสุดท้ายก็ 3-1 ครับ
3-2 3-2
3-2 3-2 จบไป ท่าเรือ ยังยอดเยี่ยม ต้องใช้คำนี้นะ
ปีนี้เกมลุกดีมากเป็นทีมที่ยิงประตูได้สูงสุดของไทยลีกนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับโค้ชอั๋นนะครับก็ยังยืนยันนะครับว่า ใครอยากได้เสื้อท่า <laughs> ไปโค้ชทีวีนะครับผมเลข2นัดที่16โค้ชอั๋นคุ้มปั๊บแจกเลยนะครับผมเตรียมไปแล้วนะฮะ ก็
อ่ะ
รอดูแล้วกันนะฮะ
แต่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือท่าเรือเนี่ยในตอนนี้เขาเหมือนกับโปรแกรมมันเอื้อพอสมควรนะ
ใช่ใช่ใช่
โปรแกรมไม่ได้เจอ
มันไม่หนักไม่หนัก
กับทีมหนักแต่หลังจากนี้จะเป็นทีมหนักแล้ว
ใช่ใช่
แต่ที่เราเคยคุยกันว่าท่าเรือจะถึงแชมป์ได้ไหมเพราะปกติก็จะเป็นแบบเฮ้ยไปพลาดเอง
ถ้าไม่พลาดกับตราดก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้นะ
ถูกไปพลาดเองไปเลขสองไปนู่นนี่กันเองมีการเปลี่ยนแต่ท่าเรือเนี่ยถ้าดูมาตามตั้งแต่ตอนที่พี่อ่านเข้ามาเนี่ยการเปลี่ยนทีมเริ่มน้อยนะไม่เยอะมากเอาตัวที่และสควอตทีมก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนเดิม
ใช่ แล้วที่สำคัญคือตัวไหนที่เล่นไม่เข้าระบบเขาก็ไม่ใช้
ใช่
ซึ่งตอนนี้ที่หายไปอ่ะไม่ใช่แค่ยิมนะมิกกี
มิกถูก
้หายไปเลย
มิกกี้ยิมชาลีครับ
ชาลีครับมันต้องหายแล้วเดินอยู่เข้าสารหายแล้วโอ้แฟนบอลแม่งด่าให้หายวันแพ้เนี่ยจื้อเจียงอ่ะโอ้ชาลีครับเนี่ยหนักแล้ว
เนี่ยนี่คือ เหมือนกับ
วันแพ้ตราดก็ชาลีครับมั้ง
เฮ้ยไม่
ใช่ป่ะ
ชาลีครับเล่นแค่2เกม1เกมแรกเล่นเต็ม
เกมแรกเกมชนะ
แล้วก็เล่นเกมกับเจ้อเจียง
เจื้อเจียง
ที่เหลืออยู่ข้าวสาร
โอเค
นี่คือหมดแล้วเล่นแค่ 2เกม
โอเค โอเคโอเค
เล่นแค่นี้ที่เหลือหมด
ฝรั่งข้าวสารของแท้เลย
ดูทางท่าเรือหน่อยเขาบอกโปรแกรมน่าสนใจจะต่อด้วยเกมเยือนสุโขทัยสุโขทัยนี้ก็น่าห่วงเหลือเกิน
คือมันกลายเป็นว่าสุโขทัยตอนนี้ไม่มั่นใจแต่ว่าพวกเขาก็จะมีแรงฮึดอยู่ในเกมใหญ่อยู่แล้วสำหรับสุโขทัยอ่ะก็จะเล่นด้วยยาก
เข้าใจ แล้วก็ต่อด้วยเกมเหย้าพบกับทางทูแบงคอกโอ้แล้วก็ไปเยือนเชียงรายแล้วก็รับ BG แล้วก็เยือนชลบุรีรับบุรีรัมย์แล้วก็เยือนราชบุรีเฮ้ย
มีโปรแกรม FA มาขั้นด้วยนะเนี่ยเจอบุรีรัมย์วันที่ 1
ใช่ใช่วันที่หนึ่ง หูย
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักเลยแต่ว่าก็เป็นบทพิสูจน์นะครับคือโปรแกรมมันที่ทุกทีมมันจะมีช่วงหนักช่วงเบาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบุรีรัมย์เองเขาก็เจอโปรแกรมหนักช่วงนี้เหมือนกันเพราะเดี๋ยวต้องเจอ
ใช่ใช่
BG สัปดาห์นี้แหละมันก็จะเป็นโปรแกรมหนักแล้วเนี่ยก็รันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การลุ้นแชมป์ของท่าเรือมันก็ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้แหละ
ถูก
นะครับแล้วก็ต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าสมมุติว่ามีแต้ม3แต้มสุโขทัยเสมอแบงคอกชนะเชียงรายเสมอ BG หรือชนะ BG คือเอาอย่างนี้แล้วกัน6เกมเนี้ยไม่7เกมเนี้ยไม่แพ้เลย ไม่แพ้เลยหมายความว่าชนะด้วยแล้วก็เสมอด้วยคือไม่ใช่เสมออย่างเดียวนะเสมอสัก2ชนะ5อย่างเงี้ยผมว่ายังลุ้นได้อยู่แล้วก็ลุ้นได้ไกลด้วยอารมณ์เหมือนสเปอร์ปีเนี้ย ถูกป่ะ
คือแต่อยากให้มองอย่างนี้นะครับผมมองว่าต่อให้ ถ้าเรือแพ้ไอ้ตรงเซตเนี้ย ก็ไม่น่าห่วงเพราะอย่าลืมว่าที่เขาเก็บแต้มมาพอสมควรแล้ว
อืม
และที่สำคัญคือลีกบ้านเราเนี่ยทีมเล็กแม่งมากกว่าทีมใหญ่
อืม
ถ้าจะแพ้บุรีรัมย์จะแพ้แบงคอกไม่เสียหาย
อืม อืมอืมถูกถูกถูก
ไม่เสียหายแต่ถ้าคุณจะเก็บไอ้เกมอย่างสุโขทัยคุณเกมเก็บกับราชบุรีชลบุรีคุณเก็บได้เนี่ยอันนี้ได้เลย
อืม คือคุณไปแพ้ชนะแบงคอกแต่แพ้สุโขทัยก็ไม่ไหวมันก็มีค่าเท่ากัน
ก็เหมือนที่ตูบอกถ้าไม่แพ้กับตราดอ่ะ
ครับ
มันจะแบบสมบูรณ์แบบเลยนะ
มันจะออกสตาร์ทได้แบบได้น่ากลัวมากน่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดตั้งแต่มาดามแป้งเข้ามาทำแล้วอ่ะเพราะว่าเมื่อ่ก่อนเนี่ยเป็นจ่าฝูงอยู่แป๊บหนึ่งผมจำได้ปี
ใช ปีเซอร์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 
ที่เซอร์ทำชนะ 5เกมติดอ่ะแล้วพอเบรกทีมชาติปุ๊บก็
ปีเซอร์ เซอร์ไปเลย <laughs>
ไปเลย เออนะฮะ
นะก็ถือว่าท่าเรือน่าสนใจเดี๋ยวรอดูครับว่าจะยืนยะได้ไหม
ครับ
นะถ้าตรงนี้ผ่านไปได้เนี่ย ต้องพูดเต็มปากเต็มคำนะว่าลุ้นแชมป์นะ
ใช่ใช่ใช่ก็รอดูว่าเสริมเลขสองเป็นยังไง
อ่ะ ครับ
อาจจะเอานิโคลัสมาเฮ้ย
<laughs> โอ้โห
โอ้คนก็เป็นนิโคลัสนี้ไป
โอ้โหจะโดนด่ากันนะอย่างนั้นนะ